ความเดิมตอนที่แล้ว เราก็ได้ครับเครื่องเก็บไฟฟ้าขึ้นมาเนาะ แล้วก็เราก็ได้เอาไปวางที่จุดกึ่งกลาง แล้วเราได้ครับแผงโซลาร์เซลล์มาเนาะ แล้วก็ได้ทำเครื่องปั๊ม cobblestone อัตโนมัตินั่นเองเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยในการทำเครื่องปั๊ม cobblestone เนาะ แล้วก็ได้ cobblestone มาเยอะแยะเนาะ ซึ่ง part นี้เราก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงเกาะไปนิดหนึ่งนั่นเองเนาะ ซึ่งทำให้มันไม่เหมือนกับ part ที่แล้วนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูการเปลี่ยนแปลงกันใหม่ และไปดูว่าวันนี้เราจะมาทำฟาร์มอะไรหรือมาทำอะไรกันไปดูกันเลย แย่
ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Fahad Gamer ดอท ที วี แล้ววันนี้เรามาอยู่ใน map Sky FATORY กันนั่นเองเรามาอยู่ใน part ที่สี่กันแล้วเนาะ เนื่องจากไม่ได้ลงนานเลยเนาะ โอเค วันนี้เรามาอยู่ใน Sky FATORY อีกรอบหนึ่งนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่า วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน พร้อมแล้วไปชมกันเลย เย่เอาเย่โอเค อ่ะ มืด เดี๋ยวขอนอนก่อนแป๊บหนึ่ง ซึ่ง part ที่สี่นี้เนาะ ผมรู้สึกว่า <laughs> ผมได้ใส่ shader มาเนาะ มันก็ bug นิดนึง นี่ เห็นไหม มัน bug ไม่รู้เพราะอะไร เหมือนกัน มันไม่แก้เนาะ โอเค ไม่เป็นไร วันนี้เรามาจะมาทำฟาร์มข้าวกันนิดนึง เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีอะไรจะกินแล้ว สังเกตดูตอนนี้ผมได้เปลี่ยนเกาะใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ เห็นไหม ก็มีเกาะตรงโน้นเพิ่มขึ้นมาเนาะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะ ซึ่งผมก็ได้เตรียมใบไม้แล้วก็ดินไว้แล้วเนาะ นี่ แป๊บหนึ่ง ผมขอ cobblestone นิดนึง cobblestone cobblestone โอเค เอาประมาณนี้ก็พอเนาะ ผมได้สร้างเพิ่มมาอีกเครื่องหนึ่งเนาะ รวมเป็นสองเครื่อง นี่ มันจะได้ทำงานเร็วๆนิดนึงเนาะ โอเค ผมจะมาสร้างฟาร์มไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ โอเค เราก็ต่อปึ๊บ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  เราต้องหาจุดกึ่งกลางก่อนเนาะ ฟาร์มของเรานะครับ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 มีความกว้างอยู่ที่สามคูณสามนั่นเองเนาะ ก็ฝั่งนี้ สาม อีกตรงนี้หนึ่งปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้คือจุดกึ่งกลาง ปั๊บ หลังจากนั้นให้เรานับจากตรงนี้นะครับผมนับไปหนึ่ง สองสาม สี่แล้วก็หนึ่งสอง สามนั่นเองเนาะ ประมาณนี้ เอ่อเครื่องเก็บเกี่ยวอัตโนมัติ มันแบบว่ามันเก็บเกี่ยวได้ระยะแค่สามคูณสามนั่นเองเนาะมันก็เลยทำให้ผมต้องทำประมาณนี้เนาะ ซึ่งผมจะต้องเอา พวกเนี่ย cobblestone เนาะมา craft ในเครื่องนี้เนาะนี่มาทำแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะได้ sand มาแล้วเราก็เอา sand ไปเผาเป็นกระจกนั่นเองเนาะ ซึ่ง มันใช้ไฟฟ้าเยอะมากดู ดูนะจาก อ่าเก้าหมื่นเก้าพันเนาะเดี๋ยวปุ๊บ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  แล้วก็คลิกอีกรอบหนึ่ง เอา ไฟไม่ไฟไม่ล้มแล้วเนาะ ปกติพอผมทำปุ๊บไฟไปทุกรอบ นี่ ผมต้องการทรายเนาะ โอเค ถ้าหากผมเอา gravel มาใส่ล่ะ โอ้ไม่ได้เนาะ แล้วหลังจากและหลังจากนั้นเนาะผมก็จะเอา ทรายมาเผาเอ้านี่ผมเผา smooth stone ไว้เหรอ เออลืมเลยนะเนี่ย ปึ๊บผมจำได้ว่าผมมีทรายอีก สามก้อนโอเค ที่จริงมันไม่พอหรอกแค่นี้เดี๋ยวผมต้องทำเพิ่มอีกไม่เป็นไรเสียไฟฟ้าไปก็ ช่างมันเถอะ มันจะกินครั้งละหนึ่งร้อยเนาะหนึ่งร้อย อาร์ เอฟ นั่นเอง นี่ มันกินไฟเยอะมาก เดี๋ยวผมก็ปิ้งกระจก ไปก่อนเนาะ เห็นไหมแป๊บเดียวเองพลังงานเหลือน้อยแล้ว น้อยนะสำหรับผม บางคนบอกว่าเฮ้ยพี่เยอะนะอยู่นะ ผมว่าน้อยเนาะ โอเคมาต่อไปเดี๋ยวผมจะมาครับรางรถไฟกันเลยดีกว่าเนาะแล้วก็ครับ hopper นะครับ เดี๋ยวเอาทองแป๊บหนึ่ง แล้วก็ redstone แล้วก็ไม้เนาะ ไม้ stick นี่ เรามา craft เป็น power rail นั่นเอง power rail ไม่พอแล้วแค่นี้ ครับอีก นี่ ยี่สิบสี่ น่าจะพอแหละ อันนี้ครับอ่ะ สิบหกพอ โอเค แล้วก็ต้องการ redstone block ด้วย มา แล้วหลังจากนั้นนะ ให้เรานับจากตรงนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้คือจุดกึ่งกลางเนาะ วางไว้ก่อน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค ตรงนี้คือจุดกึ่งกลางนั่นเองเนาะ ให้เราทุบรางเนาะ ก็ให้เราทุบ ปึ๊บ ปึ๊บ บางคนอาจจะเห็นอะไรนิดนึง เพราะว่าได้ทำระบบเสริมขึ้นขึ้นมาอีกแล้วเนาะ หากผมถือ pickaxe ปุ๊บ เห็นไหม มันจะบอกเลยว่า damage เท่าไหร่ แล้วก็อาวุธนี้ใช้ได้ถึงเท่าไหร่เนาะ เห็นไหม ก็เพื่อความสะดวกสบายนั่นเองเนาะ ก็ขอทำหน่อยก็แล้วกันเนาะ โอเค ก็มาตรงนี้ก็ปึ๊บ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  ก็วาง ไม่ใช่ ทุบรางก่อน ทุบราง ปึ๊บ แล้วก็อันนี้ ไม่ใช่ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ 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 โอ้รางรถไฟไม่พอว่ะ เราต้องคราฟเพิ่มอีก เท่าไหร่อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เนาะ ต้องการอีก สิบสาม โอเค คราฟมาเพิ่ม เอ้ย คราฟมาเผื่อกันแล้วกันเนาะ ผมอาจจะเร็วนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะต้องรีบ แข่งกับเวลา ปึ๊บ ปึ๊บ จุ๊บ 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 ปึ้ง โอเค นี่ประมาณนี้เลยเห็นไหม นี่มันก็จะประมาณนี้นั่นเองเนาะ นี่ ก็ทำที่เก็บเกี่ยวนั่นแหละ หลังจากนั้น ให้เราวาง ดินด้านบนเลย นี่ วางไปเลย ปุ๊บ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  อ้าว ดินไม่พออีก โอ้ ดินไม่พอทำไมครับ เราก็ต้องคราฟดี โอเค สักเก้าก้อนก็น่าจะพอแฮะ ปึ๊บปึ๊บ อ่า มันต้องช่องนี้ด้วย โธ่ขาดสองก้อน โอเค แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง รู้สึกว่าเครื่องจะค้างนิดหนึ่งแล้วช่วงนี้ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ขอตีกรอบนิดนึง นี่ติดกรอบนิดนึงติดกรอบนิดนึง ปุ๊บ นี่โอเค หลังจากนั้นให้เราเอาสแลบ มาเนาะ สแลบสแลบสแลบ แล้วก็ถังน้ำ ไม่มีถังน้ำอีก คราฟใหม่สิครับ ปึ๊บ แล้วก็ ตักน้ำมา วิธีทำน้ำเนาะก็ให้เราเอาเอ่อให้เราคราฟบาเรล ฮุดฮุดฮุดเร่งอะไรวะ ฮุด อะไรแล้วมันชื่อ จำชื่อมันไม่ได้แล้ว แล้วก็เอาใบไม้ยัดไปเนาะ สุดคราฟมันก็ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอ่อ สุดขามันนี่ wooden barrel เนาะนี่สุดคราฟก็ประมาณนี้เลย ก็คราฟมาแล้วก็เอาใบไม้ใส่ไปแล้วก็มันจะสกัดเป็นน้ำนั่นเอง เนาะ โอเค ดูว่าจะ ต่อขึ้นไปอย่างนี้เลยวะ เออแบบนี้ก็สวยเนาะ เอ๊ะหรือว่าแมว แมวดีกว่าแมวดีกว่าแมวดีกว่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จุ๊บ โอเค ให้เรานับจุดกึ่งกลางนั่นเองเนาะ ก็ให้เราขุดไป แล้วก็ ให้เราสแลบมาเราจะใช้หลักการของ water lock นั่นเองเนาะ ก็ วาง นี่ ประมาณนี้เลย แล้วก็ ให้เอ่อ อันนี้วาง นี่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  นี่ โอเค ปึ๊บ อ่า นอนก่อน ขอนอนแป๊บหนึ่งเนาะ เออก็ได้ประมาณนี้แล้วใช่ไหมหลังจากนั้นก็ให้เรา คราฟเครื่อง อะไรนะผมจำไม่ได้แล้ว นี่เครื่องนี้เลย ครับผม ให้คราฟมาเนาะ อะไรอ่ะ อ่านว่าไง used to farmer อะไรสักอย่างนี่แหละ โทษทีเนาะผมไม่เก่งอังกฤษ โอเคหลังจากนั้นนะครับผมให้เราคราฟ ให้เราคราฟไอ้เจ้า นี่มาด้วย ให้เราอัด เออไม่ใช่ให้เราคาบแบบนี้แบบนี้หนึ่งสองโอเคแล้วก็คาบไอตัวนี้ออกมานั่นเองปุ๊บ เรียบร้อยหลังจากนั้นให้เราคาบพลั่วด้วย โฮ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  เอาเป็นโฮโฮไม้ก็พอเอ้ยโฮหินก็พอเนาะ แล้วก็ให้เราคาบเมล็ดซีดมาด้วย นี่เอาใบไม้วางแบบนี้เนาะแล้วก็ คาบมาเลย นี่ ปุ๊บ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 โอเค หลังจากนั้นกระจกมา จะพอปะวะน่าจะไม่พอแฮะ โอเคนะครับผมหลังจากนั้นให้เราปลูกข้าวเนาะ แล้วให้เรากดชิปแล้วก็ วางไอ้เครื่องนี้ลงไปเลย นี่ มันจะกินพลังงานอยู่ที่ ยี่สิบ อาร์ เอฟ นั่นเองเนาะ มันจะ เอ่อ ยังไงเขาเรียกมันจะทำฟาร์มให้เราเองโดยอัตโนมัตินั่นเองเนาะเราทำฟาร์มเล็กๆไปก่อนเนาะเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราค่อยมาขยายฟาร์มให้ใหญ่ก็แล้วกันเนาะ รู้สึกว่าตัวเกม lag มาก โดน shader ไปด้วยแล้วก็ เล่นแบบนี้ไปด้วยเนาะ โอเค หลังจากนั้น ผมจะ เอายังไงดี เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ผมจะทุบล้างตรงนี้ ทุบล้างตรงนี้ ทุบล้างทุบล้าง ทุบล้างออกไปจุ๊บจุ๊บ โอเค หลังจากนั้น craft hopper มาเนาะเนื่องจากแบบนี้นะครับผมมันหาแร่เหล็กแล้วก็หาพวกแร่อื่นๆยากมากเนาะผมก็ได้ทำสูตร craft นี้ขึ้นมานั่นเองเนาะ อ่าสูตร craft นี้เคยเห็นในเอาชีวิตรอดผมแล้วแหละ ปึ๊บ นะครับผมให้เราเอา wooden เอ่ออะไรวะ oak log มาครับแล้วก็ craft แบบนี้เลย นี่มันก็จะได้กล่องมาเลยนั่นเองนะ และยังและหลังจากนั้นให้เรา craft hopper แบบนี้เนาะ ถ้าเรา craft แบบนี้นะครับผมเราจะได้เพียงอันเดียวนะครับผมแต่เนื่องจากผมทำสูตร craft พิเศษมาให้เราเอาออกมาเนาะ และใส่เข้าไปใหม่นี่เห็นไหมมันก็จะได้ห้าอันนั่นเองเนาะอันนี้ย้ำนะครับว่าเป็น Data Pack ของผมนั่นเองเนาะ ก็ craft มา เห็นไหมประหยัดไปได้ตั้งเยอะ เออ โอเค วางแบบนี้ ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้ละเนาะ โอเค หลังจากนั้นก็ วางรางกลับคืนเลยเนาะ ก็กดชิปแล้วก็วาง มันจะแหลกนิดนึงเนาะ ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว โอเค เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว แล้วก็ ต้องเบิกคืนด้วยล่ะ ข้อดีของเครื่องนี้เนาะ คือมันจะ ปลูกแล้วก็ เอ่อ ยังไงก็เรียก มันตัดแล้วก็มันปลูกให้ด้วยนั่นเองเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็ขุดตรงนี้ออกเลย วางแบบนี้ครับ เห็นไหมมันจะประหยัด ได้เยอะ แล้วก็ ไม่รู้ว่ามันจะแหลกเยอะไหมเนาะ โอเค อันนี้วางแบบนี้เนาะ เพื่ออะไร เพื่อจะ แบบนี้นั่นเอง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ให้เราคราฟ Minecraft with Hopper นั่นเองเนาะ ให้เรามาคราฟเนาะ Minecraft แล้วก็มารวมกับ อันนี้เนาะ เราก็จะได้ Minecraft with Hopper มา และหลังจากนั้นเราก็ ปล่อยให้มันวิ่งไปเลย นี่ มันก็จะเก็บ แล้วก็มันก็เก็บใส่กล่อง ให้เรานั่นเองเนาะ แล้วก็ค่อยมาเปิด เอาสิ ใช่ไหม คือมัน มันอาจจะ เก็บของ เอ่อ ยังไง เพราะว่าแบบนี้นิดนึงเนาะ แต่ก็คือมันก็ดีนั่นเองเนาะ เอ่อ บางส่วนก็ กระเด็นออกมาเนาะ ก็ไม่เป็นไร เราก็เอากระจกที่เราเผาได้เนาะ เอากระจกที่เราเผาได้เนาะ ก็ เอามา วางเลย คาไปเลย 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 ไปเลย ไม่เป็นไร ไฟหมดก็ช่างมัน ปั่นไม่ได้ไฟ นี่ได้มาอีกแปด บล็อกนั่นเองเนาะ ก็ถือว่าน้อยอยู่เนาะ ก็คราฟเพิ่มต่อกันแล้วกัน ฮึบ นี่ เกือบหมด เกือบหมด ดู ผมเอาหินทำตั้งเยอะ แต่ผมได้ทรายมาแค่ สิบเอ็ดก้อน ได้มาน้อยมาก โอเค ได้มาเพิ่มอีก สามบล็อกนั่นเอง เอามากันตรงนี้ก่อนดีกว่า นี่ ของก็จะเริ่มมาแล้วนี่ ถ้าเราอยากได้เราก็ค่อยมาเปิดกล่องเอานั่นเองเนาะ เราก็กินขนมปังไปก่อนกันแล้วกันเนาะช่วงนี้ ง่ายๆเนาะ เพิ่มอีกเก้า น่าจะพอแหละ แสงสว่างน้อยเกินไป เราต้องมีทอช โอเค ปึ๊บ ถ้าเราไม่ให้แสงสว่างกับ ต้นไม้เนาะ มันก็จะไม่โตนั่นเอง ไม่โต ไม่โต ไม่โตนั่นเอง นี่ให้แสงสว่างนิดนึง มันจะได้โตทั้งกลางวันและกลางคืนเลยเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ โอเค เหลือแค่ รูเดียวสุดท้ายแล้ว ปึ๊บ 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 อ้าว ไม่พออีก แหม่ อุตส่าห์ยังไม่พออีก ก็ถือว่าสำเร็จและเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค หากท่านผู้ชมนะครับผมชอบ Sky Factory นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม โอเค อย่าลืมกด Subscribe ด้วยล่ะ วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกัน พร้อมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปละ บาย นี่ได้เยอะเลย จะได้กินขนมปังกันแล้ว